สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ที่ 11 มิถุนายน 2564 คริสตศักราช 2021 เวลาตอนนี้ก็ 08:12 นาทีโดยประมาณนะครับ มาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวสู่กันฟังครับ เรื่องราวส่วนตัวการเล่นลูกกลิ้งนะครับ การเล่นลูกกลิ้งล้อคู่หรือว่าล้อเดี่ยวอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นท่าเบสิกท่าคุกเข่าท่าเริ่มต้น หรือว่าจะเป็นท่ายืนก็แล้วแต่นะครับ ในส่วนตัวผมนะครับ เวลาที่ท่านเล่นลูกกลิ้งนะครับ แรกๆเลยครับ ท่านจะปวดกล้ามเนื้อหน้าท้อง หรือว่าปวดกล้ามเนื้อหน้าแขนนะครับ ปวดท่อนแขนนะครับ เอาปวดท่อนแขนก่อนนะครับ เวลาที่ท่านปวดท่อนแขนนะครับ ปวดอย่างไรนะครับ เหตุผลก็คือเวลาที่ท่านเล่นท่าคุกเข่านะครับ สมมุตินะครับ ถ้าเล่นท่าคุกเข่านะครับ เราไปโฟกัสเกร็งหน้าแขน ฉะนั้นแล้วให้เราโฟกัสหน้าขาสองข้างนี้นะครับคำว่าโฟกัสหน้าขาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือให้เราใช้แรงโยกจากหน้าขาสองข้าง แล้วก็โฟกัสไปตรงหน้าท้องของเรานะครับ คือเอ็นท้องนะครับ กล้ามเนื้อหน้าท้องจะได้ขึ้น กั้นลมหายใจไว้ แล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้ช่วงที่เวลาเราปล่อยลูกกลิ้งออกไปนะครับ และเราก็ไม่ต้องไปเกร็งแขนนะครับ คือแขนเราปล่อยสบายๆ ให้เราใช้แรงโยกจากหน้าขาเรากับ หน้าขาเราโยกออกไปครับ อย่างนี้ครับ คือแขนเราเนี่ยเราใช้เป็นตัวประคองลูกกลิ้งให้ไปในทิศทางที่ตรงๆเฉยๆนะครับ ไปในทิศทางของมันเฉยๆครับ นะครับ ปล่อยออกไปกั้นลมหายใจอย่างนี้ครับ เกร็งหน้าท้องไว้ ดึงกลับมาครับ ไม่ต้องลงสุดก็ได้ครับ แต่บางท่านนี่จะเป็นแบบว่าอย่างนี้ครับ จะเกร็งอย่างนี้จะใช้แขนเป็นตัวดันครับ อย่างนี้ครับ ปวดครับ มันจะปวดครับ อย่างนี้ ยิ่งกระชากอย่างนี้ยิ่งปวดครับ ฉะนั้นแล้วค่อยๆดันนะครับ ใช้แรงโยกจากหน้าขาเราครับ จากนี้นะครับ เป็นตัวโยกออกไปนะครับ แขนเราเป็นตัวประคองลูกกลิ้งเฉยๆครับ อย่างนี้ครับ เกร็งหน้าท้องไว้นะครับ กั้นลมหายใจเกร็งหน้าท้อง ดึงกลับมานะครับ ปล่อยลมหายใจออก เป่าปากก็ได้นะครับ อย่างนี้ครับ เกร็งหน้าท้อง อย่างนี้ครับ อันนี้คือท่าเบสิกนะครับ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ